ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะนะครับ นิกายที่แข็งแกร่งที่สุด ก็มาเริ่มกันเลย เดิมทีแล้วข้าอยากจะซ่อนเอสของสำนักเรา แต่ข้าไม่คิดว่ามันไม่สามารถซ่อนอีกต่อไปแล้ว การต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้พวกเราต้องชนะ ศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักซึ่งส่วนของข้า เจ้าของร่างวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เจียนเฟิงฟาน ข้าไม่อยากรังแกคนอ่อนแอ สำนักซึ่งส่วนของข้าจะเสียหน้า ฉะนั้นข้าขออภัยด้วย สนามถูกทำลายไปหมดแล้วในการต่อสู้ที่ผ่านมา ข้าไม่ชอบมันเลย ฝ่ามือเก้าสัน <laughs> ก็แค่ลมเย็นๆ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ซ่อมสนามเสร็จแล้ว ด้วยความยินดี แต่เจ้าควรจะนำเอสของสำนักของเจ้าไปด้วยตัวเองนะ น้ำแข็งควรจะละลายในอีกหนึ่งชั่วโมง ภูมิหลังของศิษย์พี่หญิงคืออะไรกันนะ เทคนิคคุณลักษณะแข็งนี้โหดร้ายเกินไปแล้ว ถ้าข้ารู้สึกได้ไม่ผิดแล้วก็เทคนิคนางในตอนนี้ก้าวข้ามข้าไปแล้ว เซียนเซียน เจ้าช่างเป็นเทพธิดาของข้าจริงๆ พละกำลังขยี้เอสของสำนักเซียงสวนสำเร็จ ภารกิจมหากาพย์สำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รางวัลยาบทผนึกน้ำยาย่อฐานวิญญาณขั้นสุดยอด แต้มสนับสนุน หนึ่งพัน แต้ม ปล่อยข้าลงนะ ใครจะไปคิดกันว่าการลงมือของเซียนเซียนจะทำให้ภารกิจมหากาพย์สำเร็จถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่าน ท่านไม่ได้รับให้ทำแบบนี้ต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้นะ ถ้าไม่งั้นข้าจะฆ่าท่านแน่ อย่างนั้นก็คุ้ม ภารกิจสำเร็จการกดข่มระดับการบ่มเพาะของหดถูกเพิกถอน สุดท้ายข้าก็จะได้เข้าสู่เรือบรรพชนยุทธสักที ความรู้สึกนี้มีบางอย่างอยู่ในร่างกายของข้า ผู้ที่อยู่เหนือปรมาจารย์ยุทธเท่านั้นจึงจะมีแกนวิญญาณ แกนวิญญาณถูกล้างจากพลังวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการดูดซับ ฟื้นฟูหรือความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณต่างก็แข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์ยุทธหลายเท่านัก ก่อนจะถึงบรรพชนยุทธพลังวิญญาณจะคงอยู่ในรูปแบบของฉี ทุกๆคนได้รับการกลั่นแกนวิญญาณของตัวเองหลังจากบรรพชนยุทธทุกๆคนในเพียงหนึ่งแกนแต่ถ้ามันถูกทำลายแล้วก็ เออ ระบบ ทำไมมีการหมุนเวียนเพื่อที่จะก่อตัววิญญาณใหม่ของข้าอีกแล้ว เออ ข้าไม่รู้เหมือนกัน แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแย่ มันต้องเป็นสิ่งที่พิเศษ บางทีอาจเป็นเพราะว่าระดับการบ่มเพาะของเจ้าถูกกดข่มนานเกินไป เพราะมันไม่ใช่ร่างกายของเจ้านี่ เจ้าก็เลยไม่กังวลไง พลังวิญญาณที่ระเบิดออกมาก่อนหน้านี้ ข้าคิดว่าเจ้าสำนักจุนคงดีใจมากละสิท่าที่ทะลวงขั้นได้ เมื่อสำนักไทยกูเจิ้งของท่านสั่งสอนบทเรียนให้กับลูกศิษย์ของข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าคิดว่าข้าคงจะคืนกลับให้ท่านนิดหน่อยเหมือนกัน ถ้าไม่งั้นข้าคงนอนไม่หลับในคืนนี้ ท่านเจ้าสำนักจุน ผู้อาวุโสบรรพชนยุทธคนนี้ ข้าจะชี้แนะท่านเอง ข้าจินโมซางไรพรสวรรค์นัก อายุป่านนี้แล้วเพิ่งจะผ่านบรรพชนยุทธขั้นที่แปด กลิ่นอายของท่านเจ้าสำนักจุนปล่อยออกมานั้น อย่างน้อยๆก็คงในบรรพชนยุทธขั้นที่สอง งั้นก็เข้ามาเลย ให้ผู้อาวุโสของสำนักซึ่งส่วนคนนี้ได้ประจักษ์ถึงความแข็งแกร่งของเจ้าสำนักไทกูเจิง ด้วยบรรพชนยุทธของเขาแล้ว ความแข็งแกร่งของเขาคงจะอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน สิ แค่หนึ่งร้อยห้าสิบตันหรอ จิ้งจอกเท่านี้ค่อนข้างอ่อนแอนี่ เขาอยู่บรรพชนยุทธขั้นสูง เอ๋ ท่านเจ้าสำนักทำไมเป็นแบบนี้หรอ มันไม่ใช่ว่าแค่หนึ่งร้อยห้าสิบตันหรอ เพราะว่าข้าได้ทะลวงขั้นเมื่อสิบวิที่ผ่านมา หา เป็นไปไม่ได้ ข้าในบรรพชนยุทธขั้นที่แปด แล้วด้วยหมัดมังกรนั่นมันควรจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าสองร้อยตัน เมื่อไม่นานมานี้ตอนที่ข้ามองศิษย์ของข้าต่อสู้นั้น ข้าก็เลยคันไม้คันมือจริงๆ ตอนนี้ข้ามีโอกาสได้ปลดปล่อยมันแล้ว ในขณะที่เจ้านั้นไร้พรสวรรค์ แต่ตัวข้านั้นเต็มไปด้วยพรสวรรค์มากมาย หลังจากทะลวงขั้นเป็นบรรพชนยุทธ ข้าก็ทะลวงขั้นที่สองทันที และความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ก็คือ เจ้านี่แก่แล้วเลยจริงๆ มาโจมตีคนที่กำลังพูดได้ยังไงกัน ท่านควรเรียนรู้มารยาทหน่อยนะ ผู้อาวุโสเจน <laughs> ข้าก็บอกไปแล้วนี่ ข้าได้ทะลวงขั้นมาแล้ว ความแข็งแกร่งของข้ามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัน เผอิญเทคนิคการบ่มเพาะของข้าเป็นรูปแบบที่แข็งแกร่ง หลังจากที่ทะลวงขั้นแล้วความแข็งแกร่งของข้ามันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบตัน มันระเบิดลุกโชน เออ จริงๆแล้วใครเป็นบรรพชนยุทธขั้นสูงกันแน่นี้ ขอบใจที่ชี้แนะ เจ้าเป็นการประลองที่ยอดเยี่ยม ขอบใจผู้อาวุโสจิ้นที่ออมมือ ถ้าไม่งั้นตัวข้าคงต้องหงายไพ่ตายที่เตรียมมาแล้ว เจ้าสำนักสุดยอดไปเลย ให้ตายสิ อย่างนี้นี่เองหรอ แจ้งเตือน ตรวจพบผู้ที่อยู่จุดสุดยอดของปรมาจารย์ยศ <laughs> นี่พวกมันจะเล่นกันจนหมดสำนักกันหรือไง แล้วตอนนี้เจ้าสำนักก็ปรากฏตัวออกมา หากเจ้าสำนักจิ้นยังไม่ได้ใช้ไพ่ตายออกมา ข้าเกรงว่าท่านคงจะยังไม่พอใจ ข้าไม่สามารถปล่อยให้แขกออกไปก่อนที่พวกเขาจะมีความสุขได้หรอก ถ้าข่าวลือแพร่ออกไปจะมีคนนินทาว่าสำนักเซิ่งสวนของข้าดูแลแขกไม่ดี ห่วงส่วนเจ้าสำนักเซิ่งสวน ท่านคงจะเป็นเจ้าสำนักเซิงสวนห่วงสวนสินะ ดูจากคำพูดแล้วเจ้าสำนักเซิงสวนก็อยากสินะข้าเหมือนกันสินะ แล้วท่านก็อยากเห็นไพ่ตายของข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าขออภัยด้วยที่ข้าเป็นคนตรงไปตรงมา เจ้าสำนักหวง ท่านยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันหรอก จำคำพูดของผู้อาวุโสเจ้าสำนักของข้าได้ตั้งแต่มีอายุเพียงเท่านี้ ช่างเป็นวีรบุรุษอายุน้อยจริงๆ ตัวข้าคนนี้จึงอยากจะประลองกับเจ้าเหมือนกัน แล้วเจ้ารับคำท้าของข้าหรือเปล่าล่ะ ตาแกห่วง นี่เจ้าจะไม่ละยางอายไปไหนเหรอ นี่เจ้าโจมตีผู้ที่เพิ่งบรรลุบรรพชนยุทธได้ยังไงกัน เกียรติของเจ้าในฐานะบรรพชนยุทธมันอยู่ที่ไหนกัน ข้าวังตงลินไม่อนุญาตให้เจ้าลังแกสหายน้อยจิ้นของข้า นั่นผู้อาวุโสวังของภูเขาสังสารนี่ ภูเขาสังสารมาที่นี่เพื่อสนับสนุนสำนักไทกูเจิ้ง ข้ามาช้าเพราะติดธุระบางอย่าง แต่ดูเหมือนว่าข้าจะมาทันเวลา ตอนนี้ตาแก่คนนี้อยู่ที่นี่แล้ว ข้าไม่อนุญาตให้เรื่องระยำแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด <laughs> ข้ามีคาใหญ่ให้กอดแล้ว ไม่คิดเลยว่าท่านเจ้าสำนักจุนจะมีบรรพชนยุทธขั้นสุดยอดค่อยหนุนหลัง แต่ถึงแม้เจ้าจะมีคนค่อยหนุนหลัง แต่อย่าคิดจะออกไปง่ายๆ หลังจากที่ทำให้สำนักของข้าอับอายขายขี้หน้าแล้วล่ะก็เจ้าคิดเพชร เฮ้ ตาเกเวียนหวง อยากเล่นอย่างนั้นหรอ ก็เข้ามาสิ แต่แกคนนี้จะสีบทเรียนให้เจ้าเอง ผู้อาวุโสหวังไม่เป็นไร ข้ายอมรับคำท้านี้ นี่สหายเจิ้นท่านมั่นใจหรอ ถึงแม้ตาแก่ห่วงนี้จะเป็นคนละยังอายอยู่บ้าง แต่ความสามารถและความแข็งแกร่งของเขาในฐานะบรรพชนยุทธนั้นเป็นของจริง เชื่อข้าเถอะ สำนักไทกูเจิ้งของข้ารับมือกับเรื่องพวกนี้ได้ หา นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นน้ำมังกรเขียวใกล้ขนาดนี้ มันมีกลิ่นอายของความแข็งแกร่งและภาคภูมิที่สามารถหยุดยั้งกองทัพได้ด้วยตัวของมันเอง สหายน้อยจิ้นช่างกล้าหาญนัก ช่วยไม่ได้แล้ว งั้นก็ลองหน่อยแล้วกัน แล้วจะเรียกคนหนุ่มได้ยังไงกันล่ะ ถ้าไม่กล้าหาญ ยังไงข้าก็ต้องเตือนท่านว่าหมัดพิชิตมังกรของห่วงสวนนั้นแตกต่างจากมังกรพิชิตของผู้อาวุโสจิ้นที่ท่านเคยเห็น เขาได้ดัดแปลงรูปแบบการต่อสู้หมัดดั้งเดิมให้กลายเป็นแบบที่ชั่วร้ายและไม่สามารถประมาทได้ เพื่อจะฝึกเทคนิคดังกล่าวต้องใช้พลังดินดังนั้นเขาจึงให้ผู้ชายสองสามคนได้เต็มใจมาช่วยเขา ห้ามประมาทเขาละ เอ๊ะ เสียสละผู้ชายสองสามคนอย่างนั้นหรอ อย่าบอกข้านะว่าเจ้าสำนักห่วงมาตามรอยกู้ป้าย นี่แหละชายได้ชายเขาเรียกว่ายอดชาย ถึงแม้พวกเราจะเป็นศัตรูกัน แต่ข้าก็ชื่นชมเจ้าสำนักจิ้นอยู่ ถึงขนาดให้เจ้าสำนักอย่างข้าลงมือได้ แต่แกโอ้หังเกินไป จบแค่นี้ละ <laughs> ความเร็วของท่านไม่เลวนี่ และเทคนิคการป้องกันนั้นค่อนข้างดีเหมือนกัน หยุดการโจมตีของข้าได้ดีจริงๆด้วย เทคนิคของเจ้าไม่ใช่มังกรพิชิตหรอก แต่เป็นการปลดปล่อยงูข้างหลังต่างหาก แม้แต่มังกรก็ยังต้องก้มหัว เมื่อเจองูข้างหลังข้าได้ปรับตัวหมัดมังกรพิเศษให้มันมีพลังที่แข็งแกร่งที่สุด พูดจาโอ้หัง กล้าโอ้อวดพลังที่เลวทรามของเจ้าต่อหน้าข้าได้ยังไงกัน ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ